สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้นไม้สายลมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชม พระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูปหินอ่อนที่ขึ้นชื่อว่า สวยที่สุดในโลกนะครับหนึ่งในสามองค์อยู่ที่นี่นะครับ นะฮะอยู่ที่วัดดอนแก้วนะครับอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะครับ ก็วันนี้ผมมีโอกาสดีนะครับก็จะพาทุกคนมาชม ความสวยงามของพระพุทธรูปหินอ่อนที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในโลก นะครับ เดี๋ยวยังไงผมพาไปชมนะครับ บริเวณวัดก็จะร่มรื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ชมพระพุทธรูปหินอ่อนที่ว่าสวยที่สุด คุณป้าสวัสดีครับ
ค่ะ
มีคุณป้าอยู่ผมถามสอบถามรายละเอียดนิดนึง พอดีผมมาที่เขาบอกว่ามีพระพุทธรูปหินอ่อนสวยที่สุดในโลกใช่ไหม <laughs> ยังตรงนี้ใช่ไหมฮะ
เหรอเข้าไปดูแล้วยังนะ ค่ะ เข้าไปเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมจะเข้าไปก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะไหมครับ
ก็เพราะว่าโรคโควิดเนี่ยค่ะ
โควิดใช่ไหม
ได้ได้จะเป็นสองสามเดือนแล้วนะ
อ๋ออู้เหนือก็ได้เนาะโควิดมันมามันก็เลยเงียบเนาะ
อืม
อืมนั่นนะแกผมว่า
เมื่อก่อนนี่จะดีจะดีอยู่แล้วขายของก็พอจะดีคนก็มามาว่ารอบที่สองเนี่ยสิ
แม่นละ มา อ๋อ
เขาก็เลยเงียบหมดเลยแม่สอดยังเงียบเงียบยิ่งกว่าบ้านยายก่อนนะ
เงียบหมดเลยเนาะ ใช่เพราะว่าแม่สอดมันจะเป็นเอ่อชายแดนพม่าเนาะ
พม่า
อืม
เรียงไอ้ทุกอย่างอะตลาดอันนี้แต่บ้านยายนี่ไม่มีอะ
เยอะแยะ เนาะ เนาะที่แม่ระมาดนี่มันมีอยู่แล้วเนาะ
มันมีอะค่ะ
อ๋อ
แต่มันมี
แต่มันส่งผลหมดเลยเนาะ
จ้ะ โอ้หัว
อืม
ว่ายายมาอยู่เอียก็มันไปโอ้ยเนี่ยมันสบายเย็นอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็อันนี้ออกมาได้นะกันมันเลยก็ใส่อันนี้ก็รำคาญว่ะ
<laughs> ที่ผมเอามาตัว
<laughs> จ้ะ
<laughs> เขา
แต่มันมันก็ทักไปทักไป
แม่นละครับเพราะว่าผมว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเอ่อป้องกันตัวเองเนาะแล้วก็มันเป็นเหมือนกันหมด
จ้ะ จ้ะ
บ่ใช่เป็นแค่เราคนเดียวบ่ได้เป็นประเทศเราคนเดียวเนาะที่อื่นเป็นลำบากกว่าเราแหม
จ้ะ จ้ะ
เพราะฉะนั้น
ยายก็ว่าว่า
อืม
จะแกเอ้ยแล้วก็คุ้มครองว่ามันเมียงเหวี่ยงตายเด้ออีขออยู่ได้เป็นอย่างนี้เป็นอันตรายเกิดอะไรขึ้นทุกอย่าง
ครับ ครับ ครับผม
เออนั่นเนาะ ก็มีแต่เอียพึ่งอะ
ครับ <laughs> แม่นครับ
จ้ะ
เป็นที่พึ่งทางใจ
ก็ยายก็จะแปดสิบแล้วยัง
แปดสิบ
ยายยังรอดมาเมื่ออีเลย
แม่นแข็งแรงอยู่เลยเนาะ
จ้ะ แล้วคำเนี้ยอย่างไปนี่ก็ขอ
อ๋อ
นี่ค่ะ
อืม
ขอสับที่ว่าเขาจะอู้ได้วันนี้ได้ปะนะ
ครับแม่นแม่นเพราะจริงๆชีวิตคนเรามันก็จะมีอย่างนักเนาะอืมเราก็ใช้ชีวิตมา
ก็เนี่ย จ้ะ
ทุกคนอะเหมือนผมอะเหมือนกันคือ
เขาก็เขาคุ้มค่าปะนะ
อืมใช้ใช้ชีวิตคุ้มค่าเกิดมาก็คือ เราใช้ชีวิตคุ้มค่าแล้วอะเนาะเป็นห้องไอ้เงี้ยผู้เฒ่าผู้แก่คนเก่าคนแก่ที่ที่ว่าเออคือคนรุ่นเนี้ยส่วนใหญ่บางทีเพิ่นก็ล้มหายตายจากไปเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
บางคนที่อายุยืนยืนอยู่ก็เป็นเป็นห้องเหมือนแหล่งเรียนรู้ศึกษาข้อมูลเลยนะ
จ้ะ
เนาะบางคนเพิ่นจะมาสอบถามรายละเอียดนะครับประมาณนี้ นะฮะเหมือนพระพุทธรูปหินอ่อนนี่กับ search ดูในในข้อมูลใน Google ก็จะบอกว่า มีพระพุทธรูปหินอ่อนที่สวยที่สุดในโลกอยู่หนึ่งในสามองค์ องค์นี้หนึ่งอยู่ในอยู่อยู่ในหนึ่งในสามองค์นั้นอยู่ที่นี่
จ้ะ จ้ะ
เนี่ยวัดดอนแก้วแม่ระมาด
จ้ะ
คนมันก็เลยอยากมาเห็นเนาะผมว่าจะ
จ้ะ ก็
ก็ เหมือนประคับประคองไปก่อนเนาะอืมจะเดี๋ยวช่วงหนึ่งเขาก็ถ้าจะมาแอลกันเหมือนเดิม
ใช่ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับ
ไปดูพอสิ้นปีนี่แฮะ
อืมครับผม
สิ้นปีก็ปีนี้โอ้ประเดี๋ยวนี้คนมากันแล้ว
เยอะแยะเนาะอันนี้ผมจะเอาไปลงช่อง YouTube เหมือนกัน
จ้ะ
นะครับก็เหมือนเอาไปเผยแพร่เหมือนกันว่าเวลามาแอลแม่สอดกับแวะมาแอลกันนี่โต้ยครับ
จ้ะ
วัดดอนแก้วแม่ระมาด
แม่น่ะ
มาชม พระพุทธรูปหินอ่อนเนี่ยเนาะ
จ้ะ
อืมครับ
ไปเลยค่ะ
ครับอันนี้ผมขออนุญาตขึ้นตำบลนะครับเนาะเออคุณยายชื่อคุณยายอย่างก็ครับ
จ้ะจ้ะ ค่ะที่ผ่อนค่ะ
คุณยายผันอ่า
ลาบโล้นค่ะอยู่หมู่หกค่ะ
โอ้คุณยาย คุณยายผันลาบล้น
ค่ะอยู่หมู่หกค่ะ
หมู่หกเนาะ
เลขบ้านแปดสี่
แอนนี
เอ๊ะทับหกหมู่หก
่ แปดสี่นะครับแปดสี่
บอกบ้านเลขร้อยเลย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อายุได้แปดสิบแล้ว
แปดสิบแล้วเดี๋ยวทุกคนมาเที่ยวก็จะมาเจอคุณยายผันที่นี่นะครับ
จ้า
ครับขอบคุณครับคุณยายครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอให้โชคดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวขึ้นไปดูพระกันเนาะ
ค่ะค่ะ จ้า
ครับ
เลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเรามาชมพระพุทธรูปหินอ่อนที่สวยที่สุดในโลกนะครับ หนึ่งในสามองค์อยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับทุกคนครับ งดงามมากนะครับทุกคนครับ นะฮะ เห็นไหมครับ เป็นพระพุทธรูปหินอ่อนที่ขึ้นชื่อว่า สวยที่สุดในโลกองค์หนึ่งนะครับหนึ่งในสามองค์อยู่ที่นี่แล้วนะครับทุกคน เป็นศิลปะพม่านะครับสวยงามงดงามมากนะครับ ก็เวลามาที่แม่สอดนะครับก็อย่าลืมมาที่แม่ระมาดนะฮะ ก็แวะมากราบนะครับพระพุทธรูปหินอ่อนนะครับ ที่สวยที่สุดในโลกองค์หนึ่งนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่วัดดอนแก้วนะครับ อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากครับผม ครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาเที่ยวชมพระพุทธรูปหินอ่อนที่สวยที่สุดในโลก หนึ่งในสามองค์นะครับอยู่ที่นี่นะครับวัดดอนแก้วนะครับอำเภอแม่ระมาดจังหวัด ตากนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะเข้ามากราบไหว้บูชาขอพรนะครับ กันนะฮะถ้าจัดทริปมาเที่ยวที่แม่สอดแล้วก็อย่าลืมแวะขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะช่วงหลังเนี่ยการท่องเที่ยวภาคการท่องเที่ยวของอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระ อำเภอแม่ระมาดอำเภอท่าสองยางนะครับแถบๆเนี้ยนะฮะ จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายนะครับ ก็ถ้าแวะมาก็ อย่าลืมแวะแวะมากราบพระพุทธรูป พระพุทธรูปหินอ่อนที่สวยที่สุดในโลกนะครับที่นี่นะฮะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะฮะก็ยังไงเดี๋ยว เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าผมพาไปไหนบ้างนะครับนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ